ออสเป็นคนชอบวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจ จนทำให้ตอนนี้ห้องของเขาเต็มไปด้วยภาพวาด วันหนึ่ง ออสเริ่มมีไอเดียดีๆ ที่จะลดปริมาณภาพวาดลงอย่างชาญฉลาด เขาเริ่มหยิบมันออกมาถ่ายรูปทีละชิ้น และโพสต์ขายใน Dealfish ชิ้นแล้วชิ้นเล่า จนตอนนี้ภาพวาดของเขาลดลงเป็นที่น่าพอใจกับผลกำไรที่ได้กลับมาอย่างที่เขาคาดไม่ถึง แต่ดูเหมือนว่ายังมีคนสนใจที่จะซื้องานศิลปะของออสอยู่ เขาเลยได้ไอเดียใหม่ ออสเริ่มวาดรูปใหม่ๆเพิ่มขึ้น พร้อมเปิดบริการรับวาดภาพเหมือน จนตอนนี้กลายเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆที่ Dealfish ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ก็เพราะที่ Dealfish การขายเริ่มขึ้นง่ายๆ แค่คุณคิดจะขาย และไม่ว่ามันจะขยายใหญ่ขึ้นแค่ไหน ก็ยังคงฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นของมือสอง ของใหม่ จะใหญ่หรือจะเล็ก แค่คุณคิดจะขายเข้ามาเริ่มที่ Dealfish เพราะที่นี่มีคนจ้องจะซื้ออยู่เพียบ ซื้อง่ายขายฟรีที่ Dealfish